สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ
ครับ
เย้ก็คือ วันนี้เราจะมาแกล้งนัชชากัน ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่านัชชาเนี่ยจะชอบ Care Bear มาก Care Bear ก็คือตุ๊กตาหมีเผื่อใครไม่รู้อยู่รู้จัก Care Bear ปะ ตุ๊กตาที่ปูจ๋าชอบอุ้มอ่ะ
ก็คือเป็นหมี อ๋อ
นั่นแหละแต่นัชชานั่นเป็นของขวัญวันเกิดแล้ว ห่วงมากวันนี้เราก็เลยจะมาขโมย Care Bear ของนัชชาดูซิว่านัชชาจะมี react ยังไง โอเคไหมเราขโมยไปซ่อน
เกียว
จริงเหรอพิมพ์ อยู่ไหน
นี่
ไหนไหนไหน
เอาไปทุกตัวเลยเอาไปทุกตัวเลย
เฮ้ยตัวสีม่วงเขาห่วงสุดหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้เขาห่วงสุด
ขังพี่เนท
เฮ้ยไม่ได้
พ่อหน้าอะไรด้วยปะ โอ้ยยูนี่ก็เตี้ยเกิน
เอ้ยแล้วใครจะหยิบถึง
ไหนดูสิ
ไอ้ไง
วี นี่แผนร้ายเนี่ยเธอ
มา ปิดเลยปิดเลย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารู้กันว่านัชชาเนี่ยจะรู้ตัวหรือเปล่าว่า Care Bear หาย
ไม่รู้แน่นอนเชื่อดิ เป็นอะไรมาวะ
ฮัลโหล นัชชา นัชชาอยู่ไหนแล้ว แป๊บนึง โอเคโอเค ป้าบอกว่านัชชาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า Care Bear หายไป
เอา
นัชชากำลังหาอยู่ว่ามีหรือเปล่า
นี่มันคือแผนของเธอนะคะ
แผงกับพี่เนท
ถ้าน้องขึ้นว่า ไอ้ ไม่ใช่เลย
เป็นคือใครคือแผง
กลัวนัชชาร้องไห้อ่ะ
ไม่เป็นไรร้องไห้ไม่เป็นไรเออ
ลองแน่ เพราะเขายังลองเขาบอกว่า Care Bear ตัวสีม่วงก็คือของแท้หนูรักมาก
แต่ครับเป็นคนหยิบสีม่วงแสดงว่าครับผิด
ใช่
สายสืบเราแจ้งมาว่านัชชารู้ตัวแล้ว
ใครอ่ะ
กำลังหา Care Bear อยู่
เราก็เตรียมใจโดนนัชชาตีได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกหนูว่าอาจจะบอกนัชชาว่านัชชาหนูทำ Care Bear หาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือแกล้งน้องเหรอ
ได้
แล้วใครแพ้น้องอยู่ไหนอะ
ชั้นสี่ต้องไปหา
ไม่ใช่เอามาเลย
ทำไม
น้องร้องไห้ใหญ่เลย คือเขายังไงไม่รู้เขาจะไปเอา Care Bear พอดีอะ
จริงปะเนี่ย
แล้วเขาก็ล้อมแล้วพี่สาก็มาตามหา
ไปหยิบเร็วไอเตี้ยหยิบไม่ถึงอยู่ไปหยิบ
ไปหยิบเอาไปไว้ที่ไหน
จริงดิ พิม
เร็วๆนี่กี้ลุงอู่ลงไปแล้วก็บอกเลยแม่ก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรแบบหากันใหญ่ลุงอู่ก็เลยบอกว่า ขับออกมา
ตาให้หาคิดแกล้ง
จริงเหรออยู่ไหนเร็วๆน้องมันร้องใหญ่แล้ว
จริงปะเนี่ยพี่กวาง
ร้องจริงเหรอ จริงปะเนี่ย ลองจริงเหรอคะ
โอ้โหดูเอาไปไว้นู่น เร็วๆเลย คว้าเลยบอกแม่ขึ้นมา
ไปเร็ว
อยู่รับดิ
ตาม เร็วๆอ้าว
ยูถือเลยคนละตัว
หากันทั่วเลย พี่สมพี่สาช่วยกันหาใหญ่เลยเร็วหูเอามาสองตัวเลยเร็วๆมันรื้อที่นอนหายบอกว่าตุ๊กตามันหายตุ๊กตามันหายแม่ก็บอกพี่สาวก็บอกมันจะไปหายได้ยังไงแล้วพี่สาวก็ว่าแบบนัชชาไปเล่นทิ้งส่งมันก็บอกว่าเปล่าเปล่า
ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อะไรไม่ต้องใส่รองเท้า
เร็วเร็ว
ทำน้องร้องไห้
อะไร
ร้องใหญ่เลย
ไอเดียของลุงอู
ไอเดียครับ
ไอเดียลุงอู
ไอเดียครับกับทีม
ไม่รู้แหละเอาไปคืนเลยเขากำลังปลอบใจกันอยู่
มาเดี๋ยวจะแบบว่า
นัชชาหายร้องไห้ยัง ฮะโชค โชคผมไม่รู้ โชควิ่งหนีไปเลยอะ นัชชา
หาให้
เจอแล้วเจอแล้ว
หาให้หาให้อยู่ไหน
เจอแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง
จิ๋วเล่นเกมแรงเกินจิ๋วเล่นแรงเกิน
เออพิมนั่นแหละร่างกายเธอไม่ดีเลยนิสัยไม่ดีเลย
อะไรคะป้าเล่ เราจะทำ
พิมเป็นคนตั้งไอเดียนี้นิสัยไม่ดี
เห็นไหมดูน้องร้องไห้ดิโหร้องสติหลุดเลย
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน เงียบก่อนเงียบก่อนก่อนไว้
เออค่ะพี่ขอโทษ
อ่ะมาขอโทษน้องเลย
ให้ขอโทษน้องเลยครับ แผนเธอ
พี่ไอเดียของลุงอู
พี่ครับแกล้งพี่ครับไปเลยขอโทษน้องเดี๋ยวนี้
ครับ
พิมอยู่ก็ถาม
ครับทำนี่
ยังไม่ก็ส่วนร่วมพิม
ไอ้ขอโทษไปแล้วพี่ก็ขอโทษด้วย
ไปขอโทษเออ
เอ้ยเดี๋ยวขอโทษน้องเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
เออ
กอดน้องด้วย
กอด
กอดน้องด้วยกอดน้องด้วย
no no
กอดแล้วไอ้กอดแล้วพี่ต้องกอด
no no
เอาเงียบก่อน
ไอไม่ชอบการกอดคน
นี่พี่เอามาคืนแล้วพี่เอามาคืนแล้วพี่ขับเขาแย่เล่นพี่ขับเขาแย่เล่นโกรธพี่ขับไหม
ไอผิดอะไรไอผิดอะไร
ฮะโกรธ
พี่ครับเห็นไหมน้องโกรธเล
พี่เป็นคนทำไง
ย
นัชชาลูกไม่เกี่ยวเป็นพี่ครับ
พิมอยู่ก็เป็นคน เอา
ใช่
แล้วเนี่ยทำไมแกล้งน้องแบบเนี้ย
ลุงบอกให้ทำ
ไม่
ทุกคนผิดพี่พิมไม่ผิดอ้าวโอ้รักพี่พิมเลยอย่างเงี้ย
อ้าว
ครับพี่โอน้องไอไป
เดี๋ยวนะ
เอ้า
นี่คือใครเป็นคนท้าคิดเนี่ยดูดิทำน้องร้องไห้แบบเนี้ย
เด็กจิ๋วคิดเด็กจิ๋วคิด
ครับความ
ไม่นะนัชชาเขาบอกพี่พิมไม่ผิด พี่โชคผิดแล้วกันอะ
ไม่ได้นี่คนผิดคือน้องคร
ไม่นัชัชานัชชาไม่โกรธลุงอู๋ใช่ไหม
บ
กดลูกไหม กด
อ้าว
กดลูกด้วย
พี่อู
ไม่จะโกรธครับมากกว่าใช่ไหม
กดพี่ครับไหมกด
ไปครับไปขอโทษนัชชาก่อนเร็ว
อ้าวขอโทษแล้วไอ
โอ้ก่อนนัชชาโอ้ก่อนนะแล้วอายก่อนนะ
ไม่เอา อยู่กับพี่บี
โอ้
ไปครับไปขอโทษนะช้าก่อนแล้ว
ไอ้ขอโทษ ไอ้ขอโทษแล้ว
ลูกขอโทษลูกขอโทษเนี่ยลูกขอโทษลูกขอโทษ มาลูกขอโทษแล้ว
เอาลูกไม่จับ
ให้จ้า
อยู่กับพี่บี
เออ
ครับยูมา
ไอ้เห็นอะไร
ทำหรอ
ไม่หนูเป็นคนคิด
ไม่อยู่เป็นคนทำหนูไม่หยิบตุ๊กตานี่นะชาหนูไม่แต่ต้องตุ๊กตาหนูเลยพี่ครับเป็นคนหยิบ
นี่คนหยิบตุ๊กตาคือคนนี้
อ่ะ
อ้าวพิมพ์ยิวก็หยิบอะยิวหยิบตัวใหญ่
ไม่เมื่อกี้แม่ขึ้นไปตามอ่ะเขาเอาไว้บนแบบสูงพี่บนชั้นเลยอ่ะ
ไม่แต่ยูหยิบ เออไอสูงไม่ถึงนะ
อ้าวพิมพ์ยูบอกพิมพ์บอกให้บอก
อ๋อพี่ครับเป็นคนเอาไปซ่อนเนี่ยใช่ไหม พี่ครับลูกพี่ครับพี่เกี่ยวลูกนะลูกพี่ครับพี่ครับพี่ครับไป
เอา แล้วหมูยูเป็นคนคิด
แล้วหนูทำให้ทำการทำไงหนูถึงจะหายโกรธนะจ๊ะ
ให้พี่ขับชดใช้ยังไง
ให้พี่ครับชดใช้ยังไงครับ
พี่ครับซื้อชุด Care Bear ให้หนู
ฮะ
ชุด Care Bear
ให้พี่เขาซื้อชุด
เขาได้ซื้อชุด Care Bear ให้เขาชุดหนึ่ง
มีแค่10 บาทตอนเนี้ย เอาไปเติมเกมหมดแล้ว
ครับ
ครับเอาไปเติมเกมหมดแล้วอ้าววันนี้ไงค่าตัวอยู่อ่ะที่จะได้วันนี้เอาไปซื้อ Care Bear มาใช้
อ๋อ no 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 มันสำหรับแม่อย่างคนเดียว
น้อง
<laughs> สำหรับแม่คนเดียว
ให้น้องได้ไหมเงินอ่ะ
มีแค่ 10 บาท
บอกใจอ่ะก็อยู่ทำผิดอ่ะ
มาโอ้น้องหน่อยเร็วยังไม่โอ้น้องเลย
เออมาโอดน้องเอาอุ้มน้องหน่อยก่อนน้องหน่อย
นะไม่กอดโอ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 นะ
ไอไม่ชอบกันกอด
ทำไมอ่ะ
เอาแบบนี้ค่ะ
อื
เออ
ม
ก่อน
โอ้ยพี่ครับเอ้ย
มา
อืม
งั้นป้ากวางหักเงินเอาไว้
โอ้ครับก่อน
วันนี้ส่วนหนึ่ง
อุ้มนัชชาหน่อยครับอุ้มนัชชาหน่อยเร็ว
มาซื้อ Care Bear นะคะ
ไอไม่ชอบกันอุ้ม
อุ้มนัชชาก่อนเขาได้หาย
อ่ะจับมือก็ได้จับมือก็ได้อ่ะจับมือ
ไอไม่ชอบกันอุ้ม
งั้นจับ
อุ้มน้องก็ได้หายโกรธแล้ว
ไอไม่ชอบกันอุ้ม
งั้นจับ งั้นจับเฉย เฮ้ยจับ
จับมือนั่นคือแข
จับหัวจับหัวลูบหัวก็ได้นะ
น
อ่ะ
อ้าย
sorry sorry
เออ
Sorry
ขอโทษน้องเลยเลย
เอาขอโทษแล้ว
ลูกอูขอโทษไปแล้วเห็นไหมดูยังไม่ขอโทษเลย
อ่ะขอโทษอ่ะ
นัชชาพี่ครับขอโทษแล้วเนี่ย
พี่ครับขอโทษแล้วได้ยินบ้าง
มองหน้านัชชาหน่อย
ขอโทษ3 ทีแล้วนะ
ไม่ได้ยินเขาบอกเขาไม่ได้ยิน
อ่ะขอโทษ
เฮ้ย
โอ้ยพูดดีๆสิ
พี่ครับ
น้องร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก
ใช่น้องร้องไห้หนักเลย
เอาเพื่อจะให้ได้ยินไง
เอา
แล้วพูดแบบหวานๆเพราะๆขอโทษครับพี่ขอโทษ
นัชชานัชชาถ้าพี่ครับมากอดแล้วจะหายไหม
โอ้ไม่หายด้วย
หายนะ หายนะพี่ครับมากอดนะ
หายนะหายนะหาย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 นะ
ไอ้ไม่ชอบการกอดคน
เอา
เอาก็อยู่ทำน้องร้องไห้อยู่ต้องกอดไม่งั้นน้องก็ไม่
เออ เนี่ยพี่พิมพ์
อยู่ในกอด
หาย
ยังกอด
แมวได้เลยกอดนัชชาก็เหมือนกันแหละ
ไอ้ไม่เคยกอดแม่ไอ้
แมวอ่ะ
แมวแมว
แม่ไม่กอดไอ้แค่อุ้ม
ถ้าพี่ครับกอดนะ
ให้พี่ครับกอดเนาะ น้องพยักหน้าน้องบอกว่าถ้าพี่ครับกอดแล้วจะหาย
ไม่เอาเจ้า
มาครับกอดน้องหน่อยเร็ว
ใช่ มาหนึ่งครั้ง
ถามมากอดน้องหน่อยเร็วเร็ว
เออถือว่าแบบว่าโกรธน้องอ่ะ
เขาเป็นเด็กแค่กอดเขาก็หายแล
มามากอดทีนึง้เร็ว
ว
โอเคก่อนแล้ว
กอดดีๆนี่ครับ
เฮ้ยกอดดีๆกอดแบบนี้
กอดดีๆให้ความรักหน่อย
ตามเหยียบเท้าน้องอีกแล้วอ่ะ
นั่งลงนั่งลงพี่ ไปกอดน้องดี
ไม่เอามือมาเลยเอามากอดดีๆกอดน้อง
ก่อน
จับมือจับมือนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาเหยียบเท้า
จับมือกันจับมือกันจับมือกันกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยเร็วครับกอดน้องหน่อยเร็ว
เอาก่อนเลย
เออ
ทำไมเสื้อเปียกขนาดนี้ ทำไมเสื้อเปียกขนาดนี้
อย่าผลักน้องสิครับ
น้องร้องไห้จริงจัง
ทำไมเสื้อเปียกขนาดนี้
น้องร้องไห้อะ
ขี้มูกเปล่า
ไม่ใช่ขี้มูกน้ำตา
น้ำตาไงก็น้องร้องไห้ตั้งนานน่ะ
โอ๊ยตายแล้วครับ
น้ำตากับน้ำลายนั่นเองไม่มา หนูมีอะไรจะบอกพี่ครับเร็วบอกพี่ครับเร็ว
หนูมีอะไรจะบอกพี่ครับไหมคะ จบ
สรุปนัชชา
พี่อู๋
ไม่ใช่ครับโดนแกล้
เย้
ง
หนูแกล้งเขาเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ร้องไห้
นี่นักแสดง ไงนี่แกล้ง
นี่
เดี๋ยวให้ออสการ์เลยนะ
ร้องนะ นี่ดูนัชชาแกล้งร้องนะเหมือนไหม
ใช่
ไม่รู้
โอ้ครับโดนแกล้ง
ใช่ไหมอยาก <laughs> แก
น่าเสียเลยเมื่อกี้
พัดลมจะคอหัก
เออ
เอออุ้ยสงสารเลย
นี่ดูนัชชาดูนัชชา
เออเออเห็นไหมเนี่ย
ดูนัชชาเป็นไงแกล้งพี่ครับใช่ไหม
เห็นไหม
เมื่อกี้
แผนคืออะไร
เป็นการแสดงใช่ไหมเรียกน้ำตาได้เลยใช่ป่ะโอ้โห
แผนคืออะไรนัชชาบอกพี่ครับไปก่อน
แผนคืออะไร
ไม่บอก
อ้าว
ไม่ได้แอบไปหรอก
อ้าว
ไม่ได้แอมไอหรอก
มานี่
อ้าว
อะไร
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
ตีเลย
อ้าว
อ้าว
เขาเลยเขาดื้อ
อ้าว
อะไรไม่เกี่ยวเลยพี่
อ้าว
เขายังไม่เกี่ยวเลย
โชค
อ้าว
ไม่ใช่เคลียร์กันก่อนเนี่ยกับพี่ครับเนี่ยไปร้องไห้ใส่เขาทำไม
เป็นแผนแกล้งหนูใช่ไหมคะงั้นกอดปลอบใจกันทีนึง
โอ้กอดพี่ครับกอดพี่ครับก่อนขอโทษกอดขอโทษ
ไอไม่ชอบการกอด ไอไม่ชอบการกอด
อะไรพี่ครับเชื่อบอกว่าน้องร้องไห้เพราะครับจริง
ไม่
ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้หน้าเสียเลยนะตอนเดินลงมาก็คือหน้าเสียนะ
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ
ไอไม่ได้น่า
เออ
ด่าพิมพ์ตลอดเวลาอยู่เลยอยู่เลยอยู่
เสีย
<laughs>
เลย
สรุปก็คือวันนี้เราวางแผนแกล้งครับนั่นเองค่ะ
น้องเจฟกับนัชชาให้แกล้งร้องไห้
ใช่ให้นาชาให้แกล้งร้องไห้นาชารู้อยู่แล้วว่า Care Bear โดนขโมย
หลังนะ
ใช่ไหม
แล้วนัชชาก็แกล้งร้องไห้ร้องเก่งมาก
ร้องเก่งมาก
อืม
เหมือนจริงด้วยนะ
เหมือนจริงมากเลยร้องจริงไม่ได้เหมือนจริงพี่เนทร้องจริงๆเลย
น้อง
เพราะเขา
เหมือน
น้ำตาหยดเน็ต
แบบว่า เวลาเขาแสดงจาก inner ไงร้องจริงเลยใช่ไหม
กับ
ใช่ป่ะ
เก่งมาก
โกรธพี่ครับ
เก่งมาก
อ่า
จริงป่ะ ต้องคิดว่าโกรธจริงเลยร้อง
อ้าว
อืม
ไห้เอ้ย
เอ้ย
อ่ะคือวันนี้เราเลือกแกล้งครับเพราะอะไรรู้ไหม
กลับไป ไม่รู้
เพราะว่าแกล้งคนอื่นไม่ได้แกล้งครับดีกว่า
<laughs>
ตัวใครตัวมันอุ้ย
ไปแล้วจ้าไปเล่นเกมต่อแล้วไป
ตัวใครตัวมันแล้วกันไป อะไรอะลูกว้ายไม่เอาหนอนเดี๋ยวเข้าห้อง
เล่น
เอาออกไป
ไป